โรงเรียนบ้านดอนอุดมเนยอุปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ 789 หมู่ 7 ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 เปิดสอนระดับอนุบาล 2 และ 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เอกลักษณ์ วินัยเด่นเป็นผู้นำ อัตลักษณ์ สะอาดร่มรื่น ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 36 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 7 คน โดยมีนางจุฬาภรณ์ ขันขวา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงสว่างสามัคคี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนอุดมเนยอุปถัมภ์ ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา นำนโยบายวิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง บรรจุในแผนปฏิบัติการประจำปีทุกนโยบาย และดำเนินการตามแผน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ตามบริบทของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างเต็มตามศักยภาพ ตรวจสอบองค์ประกอบของหลักสูตรอย่างครบถ้วน โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม นำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดทำเป็นข้อมูลสารสนเทศ ออกแบบการเรียนรู้ที่มีกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ใช้สื่อหลากหลายที่สอดคล้องกับจุดประสงค์และกิจกรรมการเรียนรู้ มีการปรับปรุง ส่งเสริม และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดทำคู่มือยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากนั้นมีการวัดผลและประเมินผลตามสภาพจริง แล้วรายงานผลเมื่อสิ้นสุดกิจกรรม โดยการนิเทศ กำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผ่านกระบวนการ PLC มีการประเมินการใช้หลักสูตรเมื่อสิ้นปีการศึกษา และจัดทำรายงานการใช้หลักสูตร มีการปรับปรุงและประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมต่างๆ ผ่านช่องทางที่หลากหลาย ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ บริหารงานบุคคล งบประมาณ บริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายและตามหลักบริหารกิจการที่ดี โดยจัดทำคำสั่งมอบหมายงานไว้อย่างชัดเจน ส่งเสริมครูและบุคลากรให้เข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ให้สามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด และมีคุณลักษณะในศตวรรษที่ 21 มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาส มีความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ทุกคนได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ให้ได้รับความปลอดภัยระหว่างอยู่ในโรงเรียน หากมีปัญหาเกิดขึ้น ครูสามารถดูแลแก้ไขให้ความช่วยเหลือ และประสานความร่วมมือไปยังผู้ปกครองได้อย่างรวดเร็ว ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติให้บรรลุตามเป้าหมาย โดยส่งเสริมให้ครูได้เข้ารับการอบรม การนำสื่อดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรใช้สื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น การใช้สื่อทางไกลผ่านดาวเทียม การใช้แอปพลิเคชัน LINE ใช้ช่อง YouTube และช่องการเรียนที่ครูสร้างขึ้น ด้านการบริหารงานชุมชน และพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีเครือข่ายความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และหน่วยงานอื่น ๆ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน อีกทั้งยังมีพระอาจารย์มาสอนศีลธรรมในโรงเรียน ตลอดจนโรงเรียนมีเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านดอนอุดมเนยอุปถัมภ์ ยังคงมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาศักยภาพของนักเรียนอย่างเต็มความสามารถต่อไป โรงเรียนบ้านดอนอุดมเนยอุปถัมภ์ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงมา ณ โอกาสนี้